กล้าลุยกล้าลุยกล้าลุย เป็นสื่อกลางทางเลือกใหม่
คือ ตำรวจเวลาโยกย้ายมันมีการวิ่งเต้นซึ่งมันเป็นเรื่องจริงแต่ว่าใครจะวิ่งยังไงของใครยังไงเนี่ย มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล แต่ละ เจ้านาย มาจากข้าราชการต่างๆซึ่งฝากมาบางทีนะผู้ที่มีอำนาจในการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยอึดอัด อยากให้คนที่มีผลงาน แต่ไปเจอเด็กฝากเข้าอะไรเข้า ก็ ไม่รู้จะทำยังไงพูดไม่ออก บางคนเนี่ยไม่เคยได้มีผลงานอะไรเลยแต่ เอาใจผู้หลักผู้ใหญ่เก่งก็ได้เคลื่อนยศเคลื่อนตำแหน่ง บางคนเนี่ย กฎเกณฑ์ได้หมด แต่นี้ก็ต้องมาดู ว่าผลงานเนี่ยบางคนผลงานดีมากเลยแต่ไม่เคยได้ย้ายเลย ถึงปีก็ช้ำใจไปเรื่อย ผมก็เห็นมาเยอะ ผมเนี่ยรู้จักตำรวจก็เยอะและ ผมก็เห็นใจตำรวจที่ออกบางคนที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะแต่ตำแหน่งไม่ขึ้น เขาบอกให้ผมฟังเลย บางคนเนี่ยอยู่แต่ห้องแอร์เลยแต่ตำแหน่งขึ้นเอาขึ้นเอา บางคนเนี่ย จะได้ขึ้นตำแหน่งเพราะโสถึงเพราะโสถึงมันได้ตามโดยออโต้แล้วแต่นี้มันต้องดูว่ากฎเกณฑ์ได้ แต่ผลงานดีอันนี้คนใหญ่เขาขึ้น ไม่ใช่คุณไปเอาใครก็ไม่รู้ ผลงานก็ไม่มีแต่กฎเกณฑ์ได้เพียงแต่เอาใจนายเก่งขึ้นแล้ว ที่ตำรวจบางคนก็ทำแล้วก็ เขาเรียกอะไรท้อ ไม่รู้จะทำไปทำไมทำไป ไม่มีใครเห็นผลงานเมื่อก่อนนะก็มีคำพูดว่าค่าของคนอยู่ที่คนของใครแต่จริงๆมันค่าของคนอยู่ที่ผลของงานแต่ตอนหลังก็บอกค่าของคนอยู่ที่คนของใครไอ้ตัวนี้น่ากลัว แล้วโดยมากเนี่ย พวกจิตอิจฉาเนี่ยที่จริงน่ากลัวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวงการไหนแต่เป็น คนที่ไม่มีอาชีพเกี่ยวกับราชการเป็นอาชีพค้าขายอาชีพอะไรแล้วแต่เนี่ยถ้ามีการจิตอิจฉาเข้าไปอันนี้น่ากลัวคือจิตอิจฉาเนี่ยมันสามารถทำร้ายคนได้ตลอดเวลา เนี่ยอย่างตำรวจเนี่ยคุณรู้ไหมที่ทะเลาะกันเนี่ยเพราะอะไร คือมันเหมือนทีอูที่อิทเนี่ยคุณเคยทำผมผมก็จะทำคุณมั่งแต่ก็ไม่ดูหรอกว่าเอ้ยที่เราเขาทำเราไปนะเราถูกต้องไหม คือมันกลายว่าแค้นนี้ต้องชำระไปอย่างนั้นนะมันก็เลยปัญหาก็เลยเกิด แต่ประชาชนทั่วไปคุณควรจะฟังหูไว้หู เหมือนการร้องเรียนเนี่ยร้องกันจัง ร้องไปพอเรื่องไม่จริงก็ขอโทษ ตอนนี้มันต้องมีเลยว่าเอ๊ะถ้าคุณร้องเรื่องไม่จริงนะคุณต้องโดนยังไงโดนยังไงเนี่ย ของผมนี่ท้าได้นะใครว่าอะไรไม่จริงมาได้เลยให้ผมไปเจอตรงไหนก็ได้ผมสามารถชี้แจงได้หมดที่สิ่งที่ผมก็บอกมันมีสื่อจริงสื่อผี สื่อผีเนี่ยก็ไปร่วมกับตำรวจ พอร่วมไปร่วมมาเห็นได้เงินดี ก็เลยไปหากินเองทำไมมันจะใหญ่กันตำรวจ ไปเรียกเก็บเองอะไรเองแล้วให้ตำรวจบ้างนิดหน่อยซึ่งตำรวจบางทีก็ไม่รู้เรื่องเอ้ยมาให้ค่าอะไร ก็รับไปเพราะตำรวจเนี่ย จะเวลาไปทำงานทีเนี่ยบางทีงบมาไม่ทัน ไม่พอติดตามผู้ร้ายก็ ขอความสนับสนุนจากพรรคพวกแต่ที่พรรคพวกบางคนเนี่ยไปเปิดบ่อน ก็เลยเอาไปสนับสนุนตำรวจก็เลยจะจับก็ลูบหน้าปะจมูกก็เลยหยวนหยวนไปก่อนแต่ถามว่าจับไหมเขาจับแน่ แต่ เขาให้ความสำคัญเนี่ยทีหลังเขาจะไปจับเรื่องใหญ่ๆก่อนที่ทำร้ายสังคมอย่างเรื่องตอนนี้ที่น่าจับนะสแกมเมอร์ กับพวกหลอกลวงประชาชนบางคนนี่ทำงานมาทั้งชีวิตบางคนก็รายการเก็บเงินเกษียณมา ทั้งชีวิตว่าเขาโง่เขาไม่ได้โง่นะแต่ด้วยความที่ว่าไอ้พวกนี้มันมี อะไรวิธีการหลอกล่อที่แยบยล แล้วบางคนพอมีอายุแล้วเนี่ยก็ตัวเองรายได้ก็อยากมีรายได้ ใบใหม่ก็หลอกให้ลงทุนมาสมมติลงทุนเล็กๆน้อยๆก็มีกำไรดีพอเห็นกำไรดีก็ชวนเพิ่มทุนเพิ่มทุนเพิ่มระหว่างต้นเพิ่มทุนนะนั้นน่ะมันก็หวบไปเลยแต่ก็หมดตัวก็เยอะไอ้ตรงนี้ต้องช่วยกันปราบไอ้เรื่องบ่อนเนี่ย มันอยู่กับที่ เมื่อไหร่จะจับก็ได้ นะค่อยๆเช็คค่อยๆจับแต่เอาพวกนี้ก่อนพวกที่จำเป็นก่อน ไอ้อย่างเงี้ยสำคัญ และ ผมจะบอกตำรวจให้ฟังนะตำรวจทุกที่ทุกท้องที่อ่ะคุณไม่ได้มากลัวสื่อที่ไปขู่ คุณบอกมาเลยไอ้สื่อไหนที่ไปขู่เนี่ย เดี๋ยวผมจะโต้ให้ แล้วผมขอบอกผู้ใหญ่นะที่มีสิทธิ์ย้ายเยยนะคุณอย่าไป จักจี้ตามเขา พอจับบอลหน่อยก็ไปย้ายห้าเสือจับบอลหน่อยไปย้ายห้าเสือเมื่อก่อนเขาแกล้งกันเลยนะ วิ่งไปลงเลยลงไป3 เดือนเอาที่อื่นมาจับเพื่อย้ายและอีกอย่างหนึ่งมาไทยเนี่ยคุณไม่ควรมายุ่งกับบอล คุณยุ่งไปยุ่งไปหมดอ้าวมึงจับจับเดี๋ยวก็ทะเลาะกันแล้วเราเดินต่อไปต้องมีทะเลาะกันแน่ ทะเลาะกันแน่นอน ผมเคยเห็นเนี่ยตำรวจนอกหน่วยไปจับอีกที่หนึ่งเจ้าของท้องที่พยายามจะเกิดทะเลาะกันนะ แต่ถ้าใครอยากรู้ความจริงยังไงมั่งนะไว้ผมจะเล่าให้ฟังมาหลังไมค์ได้เลยแต่อย่างนี้ผมไม่อยากพูดเหมือนเป็นการประจาน ผมจะเล่าให้เป็นฉากๆเลยแล้วมาจดไม่ได้ ผมนี่นะต้องการความเป็นจริงผมบอกแล้วนะ อยู่ด้วยความเป็นจริง คนเราเนี่ยต้องมีซื่อสัตย์ นะกตัญญูรู้คุณ ซื่อสัตย์สัจจะตรงต่อเวลาเนี่ยห้าอย่างนี้เจริญแน่ ห้าอย่างเนี่ยผมมีความหมายหมด แต่ผมจะไม่เล่าตอนนี้ เพราะว่าผมจะค่อยๆหัดพูดไปเรื่อยๆพูดให้มันคล่องให้มันเก่งก่อนผมจะออกพีไปเรื่อยผิดถูกไงก็ช่วยกันพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ